สวัสดีจ้าพี่ๆนะคะ ที่ติดตามช่องใบเฟิร์นพารวยนะคะ สำหรับ แนวทางฮานอยปกติ ผู้ใดมักฮานอยปกติมักVIP มัก พิเศษก็ นำไป ใช้ได้นะคะสำหรับแนวทางมันก็มีเข้าฮานอยพิเศษแหน่ปกติแหน่ VIP แหน่นะคะ แต่ว่า รู้สึกว่าสูตรที่สองเนี่ย สูตรที่สองฝั่งขวามือมันสิเข้า ฮานอย VIP มันบ่เข้าปกติแล้วนะคะ แต่ว่าสูตรของ ฮานอยปกติก็ยึดสูตรแรก สูตรแรกก็ยังเดินต่ออยู่นะคะสำหรับ วันที่ 14 มิถุนายน 64 ให้ 2 กับ 3 มันออก 3 4 ล่างนะจ๊ะ 1 4 6 3 3 4 ล่างนะ สถิติก็ยังได้ไปต่ออยู่ แต่ว่า สูตรที่สองน่ะมันไปเข้า VIP ผู้ใดมักเล่น ต่อกะนำสูตรที่สองฝั่งขวามือนะคะ ไปรูด VIP ได้เลยนะคะ สถิติก็เดินดีอยู่นะจ๊ะ ส่วนเลขวิน6ตัวนะคะ รู้สึกว่าสิไปเข้า VIP แล้วก็ มื้อนี้ก็มีเข้า ฮานอยปกติก็คือ 3 4 แต่ว่าน้องใบเฟิร์นบ่ได้โฟกัสให้เนื่องจากว่ามันก็หลายหางเนาะ ส่วนตัวจอนั้นบ่เข้าแล้วนะคะ มันไปเข้าเลขวินแทน เลขวินก็6ตัวเนาะ ถ้าอยากได้น้องใบเฟิร์นก็สิ ลงไว้ให้นะคะก็ มี6ตัวนะคะ มี0มี1มี2แล้วก็มี4มี5มี6นะคะสำหรับวิน6ตัววันที่15มิถุนายน64นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจากแนวทางของน้องใบเฟิร์นนะคะ สวัสดีค่ะ